พูดแล้วอ่ะ เขาก็จะเข้าใจหญิงจะตอบคำถามได้ทุกช้อยว่าทำไมหญิงขอเฉพาะกิจอีกสิบคนทำไมหญิงขอรถตู้ได้อีกสิบคันทำไมหญิงต้องเอารถตู้มาเสริมทำไมต้องเยี่ยมโรงบ้านทีหลังหลังจบโครงการ อย่างเงี้ยนะคะบางทีจริงๆเขาต้องการการตอบปัญหาเฉยๆเพราะว่าส่วนมากนักวิชาการที่อยู่ในอนุเนี่ย
อืม
วิชาการค่ะพี่แต่ส่วนเราวิชาเกิน
อ่า
คือการไม่เอาแต่ประสบการณ์จริงที่อยู่กับตัวเด็กเพราะหนูจะบอกเลยหนูจะพูดคำเดียวว่าหนูไม่สามารถที่จะสอนลูกได้จริงๆเพราะเกิดมาเป็นอย่างนี้หนูไม่เคยมี
<laughs> อืม
เนาะแฟนออกมาก็เป็นอย่างนี้ก็กรุณาช่วยชี้แนะด้วยหนูก็จะเป็นเด็กๆไปเนาะถ้าสมมติหนูคลอดมาแล้วเป็นเนี่ยหนูคงไม่ หนูไม่ได้มาต้องการเอาลูกหนูมาเป็นปัญหานะคะเป็นภาระของใครแต่หนูต้องการให้เขายอมรับแล้วช่วยเสริมในที่เขาจะเป็นหญิงไม่ได้เก่งเลยนะคะเรื่องของโครงการหญิงจะบอกเขาว่าหนูเอาผู้เชี่ยวชาญมาตรงนี้ที่มีลูกไม่ได้มาขอ แต่หญิงอยากให้ยอมรับในลูกหญิงว่าลูกหญิงอยากพัฒนาอย่างนี้อย่างนี้อยากตรงนี้อยากเสริมตรงนี้นะคะหญิงจะเอาใจไปขอเขามากกว่า
อืม
รองผู้ว่ากับทุกคนก็จะพูดแค่ว่า เอาให้น้องเขาไปเถอะแล้วปรับไปเลยอย่างนี้นะส่วนมากที่หญิงได้ แล้วก็คือเราเอาเอาใจไปให้เขา
ทีนี้ทีนี้ก็อยากให้ คืออยากให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ และที่เราเรียกชมรมมาคุยพร้อมๆกันเนี่ยเพราะว่าจะได้แลกเปลี่ยนกันแล้วเดี๋ยวหญิงจัด ที่จะจัดโครงการปีหน้านี่เนาะเออก็จะเชิญเนี่ยพวกเราไปด้วยนะครับผมผมคิดว่า
ใช่ค่ะ
เป็นนโยบายใหม่ของเรานะครับโดยเฉพาะ ชมรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้วางแผนนะครับโดยเฉพาะอย่างภาคอีสานเนาะสักสามจังหวัด รวมกันแล้วมาคุยกันอย่างวันเนี้ยเราผมว่าได้ประโยชน์เยอะนะผมก็แชร์ไอเดียที่ที่มีประโยชน์หญิงก็ได้แชร์ไอเดียอย่างคนใหม่เข้ามาก็เอ้ย จะได้เกิดประกายเกิดความคิด เกิดความรู้สึกว่ามีพลังอยากจะลุกขึ้นไปทำอ่ะนะครับคือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเหมือนพลังที่เราส่งต่อให้กันนะแต่อยากให้เราทำกันด้วยความแบบ ชัดเจนเนาะอย่างที่หญิงเนี่ยก็จะให้เห็นเลยว่าเราได้เงินมาเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่มันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ย ให้กรรมการเลขาเห็นยิกได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆมันจะหมดไป เมื่อหมดไปมันจะมุ่งไปเกี่ยวกับเรื่องการงานของพวกเราโดยตรง นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเส้นทางแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ควรจะหยุดนิ่งอยู่แค่ชมรม มันควรจะมีมาตรฐานองค์กร มันควรที่จะผ่านไปถึงศูนย์บริการ นะพอศูนย์บริการปุ๊บมันก็จะมี นะครับนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามาทำให้เรา มีมากขึ้น นะครับแล้วเราใช้เงินของกองทุนแบบมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพนะครับ คือทำยังไงวัดผลออกไปแล้ว เด็กของเราเนี่ยมามาร่วมโครงการแล้วกลับไปแล้วมัน มันมีคุณภาพมากขึ้นอย่างที่น้องเอิร์ธเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะ ผมได้คุยกับเอ่อโรสเนี่ยแม่เขาเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้ให้เงินให้ไปเรียนแล้วนะ
ใช่เออเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขา
เขาดีใจมาก
เขาทุ่มเงินให้ไปเรียนนะสมัยก่อนเนี่ยเขายังนึกไม่ออกเลยว่า
เก่งมากใช่
แล้วแล้ว ไม่ถึงปีเนาะจากเดิมที่แบบเด็กที่อยู่ในบ้านอ่ะ เสร็จแล้วมาจากที่หญิงบอกว่าอะไรนะมาเสริมด้วยมาเติมคนขาดด้วย
ใช่ มา พี่เขาบอกว่าหญิงมาไม่ได้พี่มาเสริมหนูหน่อยอ่าอ่าโอเคหญิงเอาเพลงไมเคิลแล้วให้เขาเลือกเพลง
อืม อืมใช่
พี่พี่โรสนี่เคยได้สามห้าปีนึงนะคะก็บอกว่าเอาเงินที่ได้ปีนั้นอะมา
อ่า อ่า อืม
ให้เขา
อ่า
ค่ะเขาก็ใช้
เนี่ยแล้วตอนนี้ไปเล่นถึงระดับกรุงเทพละไปเล่นที่สภาสังคมสงเคราะห์ นะครับ แล้วก็มันก็เริ่มพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆแล้ววันนั้นเขาก็ไปเล่นที่คลองโอ่งอ่างก็มีความสุขนะ
มีมาก
โอ้โหแบบ เล่นไม่เลิกนะ พอดีขนาดบอกว่า เออเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องแสดงนะต้องกลับก่อนนะ
ใช่แม่แม่ใช่ไหมที่บอกว่า
แม่แม่บอก พอพอเราบอกเดี๋ยวเพลงนี้เราเลิกนะ พอเพลงนี้ขึ้นอีกเพลงหนึ่งเต้นต่ออีก
ไม่หยุดนะ
ไม่หยุดต้องรออีกเพลงหนึ่งอีกแล้วอีกเพลงหนึ่งผมบอกว่าต้อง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 ให้กลับแล้วไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เกิดก็บอกเดี๋ยว
เดี๋ยวลูกไม่ไหวไม่เพราะว่าลูก
ลุกไม่ไหวจะไปทำอะไรอย่างเงี้ย
เช้ามาอาจจะเป็นไข้เป็นอะไร
คือคืออยากให้ให้ให้มันทำงานแล้วมีความสุข นะอย่างในเนี้ยผมคิดว่า ถ้าพวกเราเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าถ้าเราทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนแนวคิดกันแล้วทำงานอย่างมีความสุขเนี่ยก็เลยอยากให้อย่างของหญิงเนี่ยจะเป็นต้นแบบอันหนึ่งเนาะที่เห็นชัดเจนอย่างโครงการแสดงความสามารถเป็นไงบ้างที่จะเริ่ม
อ๋อ ของหนูใช่ไหมคะก็กำลังคิดจะเริ่มอะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวดูโครงการได้เนาะหญิงจะฝากอีกนิดนึงบางคนแปลกใจอาจจะไม่ใช่แสดงความสามารถเฉยๆนะคะเป็นรำอารัมภบทแต่ละจังหวัดพอดีว่าแสดงความสามารถมา คือหญิงไม่เก่งนะคะเรื่องนี้บอกตรงๆ
อืม
พอเอิร์ธมาอย่างนี้แล้วปุ๊บหญิงก็ต้องทำจับทางว่าเออเป็นยังไงยังไงสมาคมทำยังไงอ๋อให้มีนโยบายให้หลักเกณฑ์มากขึ้นต้องซื้ออันนี้อันนี้หญิงต้องทำเป็นขั้นตอนนะเพราะเราไม่ได้ทำเป็นพูดตรงๆไม่ได้ทำเป็นขอทานนะคะเด็กเรามีความสามารถเราดึงศักยภาพเขาออกมาเติมความสุขให้คนทั้งโลกว่าเด็กเรามีความสุขตรงนี้แล้วหญิงต้องเปลี่ยนทางทัศนคติที่ภาคอีสานเราพูดตรงๆ
อืม อืม
ดูถูกไว้แล้วเนาะ
อืม
พี่พูดตรงๆนะบ้านเรานี่ยากอยู่นะบ้านเรานี่ยากไม่พูดถึงนะคะที่มองภาพเนาะจะเอาซัวเอา
อืม อืม
ลูกผมมาเต้นกินน้ำจิ้มเจ๋งสินะ
อืม
คือมันมองภาพไม่ขาดอะพี่นะส่วนตัวหนูนะแต่ว่าหนูต้องคิดให้มันอัพกว่านั้นหนูก็ฝากโจทย์ท่านนายกไป
แล้วมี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 น้องก๊อตที่ไปเล่นกับเจนนิเฟอร์คิม
ใช่น้องก๊อตอันนั้น
โหน่ารักมาก
<laughs> น้องก๊อตค่ะ
ทั้งเต้นทั้งร้องเดี๋ยวไปกลับไปดูคลิปดูนะที่เมื่อกี้ที่ให้ให้เรากดไลค์กดแชร์เนี่ยลองไปเปิดดู เด็กเราขึ้นไปเล่นกับเจนนิเฟอร์คิมแล้วสนุกมากตอบคำถามได้หมด
เดี๋ยว
แล้ว
อย่างอะไรนะคะขออนุญาตไอไออาภาพรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะหากินไม่ได้แล้วค่ะเพราะเขาไปเจอเด็กเราเข้าไปนะคะเจอเด็กทีมท่านนายกเข้าไปอ่ะเต้นไม่หยุด
อ่า เต้นไม่หยุด
เขายอมเลยค่ะถ้าตรงท่าเต้นแถวนั้นนะคะเขาคงจะเขาบอกว่าอย่าเอาไปเลยเดี๋ยวเราจะไม่
อืม
เขาแซวแต่หญิงว่าฝากไว้นะคะแต่ว่าแล้วแล้วแต่ความสามารถของแล้วก็ แต่ ละ พื้นที่จะไม่เหมือนกันนะอาจจะไม่ใช่นี้อาจจะเป็นหมอลำก็ได้นะไม่ใช่แต่
อืมใช่ใช่
เอาความถนัดของเด็กคือเอิร์ธเขาชอบไมเคิลส่วนตัวส่วนเอิร์ธหนูโจทย์หนูเยอะนะเอิร์ธไมเคิล
อืม
ส่วนก๊อตไหมไทย
อืม
เออหนูคิดเยอะนะพี่เอาคนหนึงก็ไมเคิลเลยสากลอีกคนหนึงก็ลาวเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออหนูก็คิดช็อตอยู่เหมือนกันค่ะอีกคนนึงเด็กก็น่ารักไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นโจทย์ที่ที่ต้องทำแล้วก็ต้องทำเพื่อเขาเนาะหนูก็จะพลิกแพลงไปตามเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานไปเจอที่ฉะเชิงเทรา ก็ที่วาดรูปรถสิบล้อรถหกล้อรถสองแถว เขาเห็นแล้วเขาจินตนาการแล้วเขาก็เขียนลงในกระดาษเขา นะครับ เนี่ยผมเขาก็มาปรึกษาว่าเอ๊ะจะทำไงมันเป็นรายได้นะ เนี่ยก็คือผมก็เลยบอกเอ้ยลองวาดรูปดูแต่ว่ากระดาษที่เขาเขียนเนี่ยมันเป็นกระดาษสมุดธรรมดาไง สมุด ในสมุดเรียนอ่ะมันก็เป็นเส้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 นนะบอกว่าไปซื้อกระดงกระดาษให้มันดีหน่อยแล้วเขาเขียน ก็ค่อยพัฒนาเขาขึ้นมานะครับต่อไปก็สามารถไปแสดงเอาแรกๆเอาตามหมู่บ้านเราก่อน แล้วค่อยพัฒนาขึ้นมาต่อไปมันจะเป็นระดับประเทศเองนะครับแล้วน้องก็จะเก่งขึ้นแล้วก็ต้องหามืออาชีพเข้าไป เข้าไปแนะแนวให้เขาเก่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นกลับไปนะไปดูนะ ลูกเราแต่ละคนหลานเราด้วย เขาเก่งอะไรอยู่นะครับบางทีเขาเปิดเพลงเขาดิ้นดิ้นอยู่เฉยๆเนี่ยอย่างเมื่อวานมีน้องอยู่คนหนึ่งน้องผู้หญิง ที่มาคู่กันกับที่ฉะเชิงเทรา เขาก็พูดคำ แบบเขาก็เป็นเด็กสติปัญญาเนาะเขาก็ยังพูดจายังไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่พอเปิดเพลงแล้วนั่นแหละโอ้เป็นคนละคนเลย เหมือนองค์ลงเลยอะ เต้นดีมากเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาได้เต้นได้อะไรพวกเนี้ยเขาจะลืม ถ้าเราปล่อยเขาอยู่เฉยๆเนี่ยเขาก็จะกลับเข้าไปสู่โลกที่เขาเป็นสติปัญญา แต่ถ้าเขา กลับเข้ามาในเพลงที่เขาชอบที่เขารักเนี่ย เขาจะเต้นเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย นะครับงั้นเราเราเราช่วยกันดึงศักยภาพพวกนี้ขึ้นมานะครับมองเห็นมัน เอาเหล่านี้ขึ้นมาให้มันเป็น ให้มันเกิดรายได้ให้มันเกิดอาชีพที่มั่นคง นะเพราะวันนี้เรามาคุยกันเนี่ยคือต้องการให้พวกเราเนี่ย ทำให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างเรื่องการจ้างงานก็เหมือนกันหลายคนได้มาห้าหกปี เอาเงินไปทำอะไรครับห้าหกปีที่ผ่านมา
อันนี้คนอยู่บ้านอันนี้ยังไม่ได้งานค่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้งานสามสิบปีแล้วค่ะ
ไม่ ไม่ไม่คนคนคนที่ได้แล้วพี่
ไม่ก็ถามว่าคนที่ได้แล้วอ่ะเอาไป
คนที่ได้แล้วหกปี
ที่ได้มา
นั่นแหละคนที่ฝากถามมานั่นแหละแอดมินนั่นแหละค่ะ
อ่ะ อ๋อโอเค
นะไม่เขาได้มาห้าปีไม่ใช่เหรอ
ห้าปีแล้วใช่ไหมเออ
ไม่นั่นน่ะเขาทำอะไรพี่
นั่นแหละ
เขาทำสะอาดที่ศาลาพัก
ไม่ใช่ค่ะเขาเอาเงิน
เอาเงินไป
เอาเงิน
ไปทำอะไร
ทำอะไร
ไปทำอะไรต่อ
อ๋อ
ที่ว่าได้ห้าปีแล้วเพราะว่ามันมัน
สร้างอะไรนะสร้างศาลาไหมสร้างแต่สร้าง
มัน
ทำความสะอาดศาลา
ไม่ห้าปีแล้วเขาพัฒนาอะไรของหญิงสร้างบ้านนะคะ
เออ สร้างบ้าน
สร้างบ้านนั่นแหละ
ของหญิงสร้างบ้านอยู่เถียงนาอ่าสร้างบ้านอยู่นาคือสร้างให้ลูกเลยนะคะเอาเงินน่ะถอนเจ็ดหมื่นที่ไม่เคยเชื่อแม่มณีนะคะ
อืม
เขาเอาเงินสร้างบ้านคือค่อยๆสร้างไปนะเอาเจ็ดหมื่นมาสร้างตอนนี้ก็คือพอไปนามีที่นอนที่อันนั้นนะคะเป็นเป็นของลูกเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างจูที่กรุงไทยซื้อวัวตอนนี้มีประมาณสิบกว่าตัวคือเขาซื้อสามสี่ตัวนี้ไม่ค่อยซื้อแต่ตอนนี้มันคลอดไปเรื่อยอะค่ะ
อืม อืม
ก็คือมันมันแล้วแต่แล้วแต่พื้นเพครอบครัวแต่ทีนี้ก็เลยถามว่าห้าปีที่ที่ได้อยู่แล้วนะคะเขาไปทำอะไรคะ
เออ เอาไปต่อยอดทำอะไร
ไม่เหรียญทำอะไรนะสร้างบ้าน
เขาเขาก็เขาก็ซื้อวัวนั่นแหละ
ซื้อวัวโอเค
อ่า
ค่ะค่ะ
เนี่ยอยากให้
แล้วก็บริษัทสยามแอดมินนี้จะต่อสัญญาให้เรื่อยๆโดยที่
ครับ
ไม่ได้ไปทำเลยค่ะ
อืม
ไม่ไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปต่อ
ไม่ได้ไปทำสัญญา
ไม่ทำ
สัญญา
ใช่ใช่พี่
สัญญาแต่ไปทำงานแต่
เดี๋ยวตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นไม่เข้าใจทำงานค่ะ
ทำงานแต่สัญญาต่อเนื่อง
แต่ว่า บริษัทนี้เขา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 
ค่ะเขาบริษัททำให้ค่ะ
เออ โอเค โอเค
คือ
ปีต่อปีเลย
ไอ้โครงการ คือมันเป็นโครงการอะไรใช่ไหมคะแสดงความสามารถอะที่หญิงจะทำ
ใช่ใช่เป็นโครงการเลยเป็นโครงการเลย
ค่ะสามแสนค่ะพี่ผ่านแล้วสามแสนค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งไฟล์ให้ค่ะ
อืม
ส่งไฟล์ให้เลยค่ะพี่
ไม่ค่ะคืออย่างอย่างอย่างของพวกหนูเนี่ยยังคุยเคยคุยกันกับท่านประธาน
นะที่ประชุม
เคยเคยปรึกษากับท่านประธานนะคะว่าเอออย่างของเราเนี้ยแบบน้องมันจะชอบรำเนาะจะรำเก่งคือชุดเดิมก็มีมีมีฝั่งของแม่แสงอ่ะเขาก็รำได้อย่างอย่างลูกชายแม่แสงอ่ะตอนนั้นที่ที่ไปที่ที่ชนะนะคะที่ไปออดิชั่นอ่ะที่ชนะตอนนั้นอ่ะเออก็มีลูกลูกชายแม่แสงด้วยก็เลยคุยกันกับท่านประธานว่า
อืม
เออเราทำซ้อมให้มันเป็นชุด
อืม
ซ้อมให้เป็นชุดเลยแล้วเวลามีงานปุ๊บเนี่ยของเราจะขอขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะว่าขอขอขึ้นงานอย่างเช่นงานงานอย่างอย่างเช่นงานของจังหวัดงานกาชาดหรืองานอะไรเงี้ยอย่างเราจะขอขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เหมือนงานคนวันคนพิการเหมือนกันก็เลย
อ่าอ่า ใช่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  เนี่ยต้องขอขึ้น
จีบท่านประธานบอกว่าเออเราขอขึ้นก่อนเพราะว่าจะได้ซ้อมครูอ่า
ถูกต้องถูกต้อง ไม่ เราเตรียมไว้เลย
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วพอถึงเวลาจริงปุ๊บเนี่ยนะครับ ที่ท่านดรสุรศักดิ์ก็ไปขอในที่ประชุมเลยนะครับว่าเราขอชุดแสดง
ขอขอขอขึ้นแสดง
ก็ล่าสุดนะคะขอนแก่นจะจัดวันคนพิการยี่สิบสี่ธันวาหนูส่งไปแล้วค่ะห้าชุดค่ะให้แสดงเดี่ยวนะคะไม่ได้แสดงกลุ่มแน่นอนค่ะห้าชุดส่งไปเรียบร้อย
อ่า อ่าอ่า
พร้อมกับพอดีว่าแล้วก็พร้อมของสนับสนุนนะคะอันนี้แค่คุยเฉยๆแล้วแต่พอดีว่าของหญิงจะมีค้าขายมีอะไรด้วย
อืม
หญิงมอบ ทองแท่งทองแท่งหนึ่งกรัมนะคะจับฉลากกับทีมสภาไอกับทีมที่เนี่ยค่ะกับทีมนี้ด้วยแล้วก็
หนึ่งกรัมนี่คืออะไรเอากรัมขนาดนี้เลย
บอแมนโอ้ยแบบเออว่าอีสานบาทเนี่ยทองหนึ่งกรัมจะเป็นแท่งนะคะเล็กๆเป็นการ์ดเอาไว้ให้จับฉลากคือมันสนับสนุนนะเนาะแล้วแต่ที่อยากจะเป็นอันเนี้ยหนูว่าให้เขาตื่นเต้นเพราะว่าปีก่อนมันเป็นหม้อหุงข้าวเป็นกาน้ำแล้วทีนี้เรือเป็นทองแล้วก็ให้เด็กไปแสดงห้าชุด
อ๋อ โอเค
ห้าชุดแล้วค่ะจดไปเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะเขาจะวันที่ยี่สิบสี่นี้แล้วก็ค่ะยี่สิบสี่ธันวาเนี่ยค่ะแต่หนูยี่สิบสี่หนูไม่อยู่หนูไปกรุงเทพแต่ว่าหนูจะสั่งเด็กไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเขาจะมีชุดการแสดงอย่างอย่างวันคนพิการที่นายกถามที่กาฬสินธุ์หรือที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเรา
นะคะ